ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ vi editor นะครับ ครับก่อนอื่นเลยก็ให้เรามาที่ application ครับ จากนั้นก็เลือกที่ System Tool ครับ เลือก Terminal ในเมื่อเข้าหน้านี้ได้แล้ว ให้เราพิมพ์คำว่า vi ครับ ถ้าเกิดจะแฮกเครื่องใครก็ให้พิมพ์อะไรก็ไปก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดมีข้อไฟล์หรือข้อความที่อยากจะแฮกก็ให้ใส่ชื่อลงไป แต่นี่คือผมไม่มีเลย ก็ตั้งชื่อไปครับ ผมขอตั้งชื่อว่า AA นะครับ อ๋อ อันนี้คือถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไฟล์มันมีอยู่แล้วนะครับ ให้เราใส่ชื่อใหม่ โอเค ต้องใส่ชื่อใหม่ครับ ก็แค่ให้กดตัว O เพื่อเป็นการเปิดไฟล์นะใช่ไหมครับ จากนั้นครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม I ครับ เพื่อเป็นการ insert เข้าไปครับ insert ข้อความไป แบบนี้ ถ้าเกิดกด enter มาก็จะขึ้นบรรทัดใหม่เหมือนเดิม เหมือนพิมพ์ทั่วไปเลย <coughs> แต่ว่าวิธีลบก็คือให้กด escape ออกก่อนครับ จะสังเกตครับว่าตัว insert ตัวนี้หายไป ให้เรากดตัว X ครับ เพื่อเป็นการลบ ใช้ลูกศรตัวฝั่งขวาก็ได้ครับ ขึ้นลงซ้ายขวาได้เหมือนกัน คือถ้าเป็นการลบไปข้างหน้า ก็ให้กด Shift X ครับ เพื่อเป็นการลบไปข้างหน้า <coughs> ครับ คือถ้าเราจะออกจากหน้านี้ก็ให้กด Escape นี่คือหน้าออกอยู่แล้ว จากนั้นนะครับ ถ้าพิมพ์ไปเยอะเลย กดตัว D 2 ครั้ง Shift D เอาตอนนั้นไปก่อนนะครับแล้วค่อย Shift เดี๋ยวกด D 2 ครั้งเพื่อเป็นการคัดลอกบรรทัดนะครับทั้งบรรทัดเลย กดตัว P วาง เป็นอันนี้คือเป็นการวางใต้ cursor นะครับ คือถ้าเราจะวางเหนือ cursor ก็ต้องกด Shift P ครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะครบ3บรรทัดนี้ก็กด 3 dd ครับ เป็นการ copy แล้ว แล้วก็ P ครับ มาทั้ง3บรรทัดเลย แล้วก็ การวาง การกด copy วาง ก็อันนี้คือผมขอลบก่อน ก็คือกด 5 dd ครับ เป็นการลบไป5แถว กด E ครับ ก็เป็น5ลบไป5คือถ้าเราใส่ตัวเลขไปข้างหน้า ก็จะเป็นการ กำหนดตัวเลขว่าเราต้องการวางกี่บรรทัดครับ ผมขอพิมพ์ว่า 30p ครับ ไม่ขึ้นมาเลย 150 มอไลน์ครับ ถ้าเราต้องการลบออกก็เอา 30 dd ครับ ลบอีกก็ นี่ไม่ได้แล้ว ก็ให้พิมพ์ 20 dd ครับ พิมพ์อีกไป พิมพ์ไป15 dd ครับ จนกว่าจะเหลือ0ตอนนี้ไม่มีคำว่า มอไลน์ครับ จากนั้นก็ กด ครับ คือถ้าเราต้องหลักการของการ Copy วางนะครับ คือถ้าเกิดเราใส่ตัวเลขข้างหน้า อย่าง 2 dd ก็นี่คือผม Copy ไว้แล้ว ก็ กดวางครับ กดวาง เมื่อได้อย่างนี้แล้ว ก็คือการ อันนี้คือหลักการของการ Copy ครับ คือถ้าเกิดเราใส่ตัวเลขข้างหน้าก็ ถ้าใส่ตัวเลขข้างหน้าก็ เป็นงานกำหนดค่าว่าจะให้ ค่าตอนนั้นอะ มีกี่บรรทัด แต่ผมต้องการ4บรรทัดก็ 4pp เลย กดเลยอีก อ้อ กดแค่กด P ตัวเดียวครับ กด 4P มันจะขึ้นมา4มอนะครับ 4มอไลน์ขึ้นตรงนี้เลย อ๋อที่ผมบอกไป อันนี้คือเป็นการคัด เป็นการคัด คัดทั้งบรรทัดนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการ Copy ดีกว่าครับ ครับ การ Copy ก็คือให้กดตัว YY อ่ะ ผมพิมพ์ภาษาใหม่แล้วกัน เอา กดตัว I ก่อนนะครับ ค่อยพิมพ์ ผมก็พิมพ์ อะไรไม่รู้มั่วซั่วไปหมด ให้กด Escape ครับเพื่อการออก จากนั้นครับให้กด Shift I ใหญ่ แล้วก็กด Escape ออก แล้วให้กดตัว Y 2 ครั้งครับ จากการ Copy แล้วก็หลักการวางก็เหมือนกันเลย กด Shift P เพื่อเป็นการ วางเหนือ เคอร์เซอร์ครับ กด P เล็ก ก็จะกลายเป็นวางใต้เคอร์เซอร์ ครับ ต่อมาก็ จะเป็นวิธีการค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า slash ตามด้วยคำค้นหาครับคำที่ต้องการจะค้นหา สมมติว่าผมต้องการค้นหา dg ปุ๊บ นี่ไง มาครับ dg แล้วก็ กด N เพื่อเป็นการค้นหาถัดไปครับ กด Shift N ก็เป็นการถอยหลัง ครับ ต่อไปก็เป็นการใส่เลขบรรทัดนะครับ ให้เรากดไปที่บรรทัดหนึ่งให้กดตามด้วย colon set nu ครับ ก็จะขึ้น อย่างนี้มา แล้วก็ที่จะสังเกตเห็นก็คือข้อความเปลี่ยนไป คือผมกดผิด จากนั้นก็คือเป็นการ หาคำค้นนะครับ ก็ ให้เรากด underscore ตามด้วยเลขบรรทัดครับ ผมการไปบรรทัดที่ 4 ก็ กดใส่เลข4ไป มาก็จะเป็นการใช้คำสั่ง replace all ครับ ให้เราพิมพ์คำว่า underscore %s แล้วตามด้วยข้อความ ก่อนใส่ข้อความก็ใส่ slash แล้วตามด้วยข้อความที่เราต้องการจะใส่ครับ ก็คือ ในที่นี้ผมขอ s a k ปิด slash ครับ แล้วตามด้วย ข้อความที่ต้องการจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็น h a k พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ slash แล้วพิมพ์คำว่า g ลงไปครับ แล้วก็กด enter จะสังเกตเห็นนะครับว่า เปลี่ยนแล้ว มันถูกเปลี่ยนแล้ว S A K ตรงนี้เปลี่ยนแล้ว ครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการเซฟนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า ตัว W ครับ แล้วก็กด Enter ครับ จะเป็นการเซฟครับ ถ้าเกิดเราทำการแก้ไขอะไรสักอย่างไป แล้วเราต้องการจะออก ก็ให้พิมพ์คำว่าให้พิมพ์ตัว Q ครับ คือมันจะฟ้องว่าต้องเซฟก่อน ซึ่งเราจะไม่ต้องการจะเซฟก็กดตัวนี้ครับสัญลักษณ์ตัวนี้เลย พิมพ์คำว่า i แล้วก็เครื่องหมายตกใจ มันจะเป็นการออกแต่ไม่เซฟครับ ครับคำสั่งทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ